สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชน ทุกคนทุกท่าน อาทิตย์ที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันยี่สิบสาม นะครับ คลิปนี้จะมาตอบคำถามยอดฮิต คำถามที่ได้ยินทุกสัปดาห์ทุกเดือน ตั้งแต่เริ่มทำช่องนี้ขึ้นมานะครับ คำถามที่ว่าพี่ทำไมสหรัฐอเมริกา control ตลาด Crypto พี่ทำไมเราต้องตามข่าวสหรัฐอเมริกา ทำไมเราต้องให้ราคากับ เอส อี ซี กลตสหรัฐอเมริกา ซี เอฟ ที ซี อะไรต่อมีอะไรที่มาจากสหรัฐอเมริกานะครับ ก็คลิปนี้จะมาตอบคร่าวๆในเวอร์ชั่นชาวบ้านชาวบ้านให้เพื่อนใหม่พี่ใหม่น้องใหม่เข้าใจนะครับ เหนือสิ่งอื่นใด ยู เอส currency สกุลเงินสหรัฐอเมริกา สกุลเงินดอลลาร์เนี่ย เป็นสกุลเงินที่มีปริมาณการซื้อขาย Bitcoin มากที่สุดนะครับ Bitcoin ซึ่งเป็น Cryptocurrency ที่มี Market Cap มากที่สุด ซื้อขายโดย ยู เอส ดอลลาร์หรือ price in ด้วย ยู เอส ดี มากกว่า บี ที ซี เยน บี ที ซี ยูโร บี ที ซี หยวน บี ที ซี จาร์ด บี ที ซี บาท นะครับ บี ที ซี ยู เอส ดี เทรดมากที่สุดนะ แล้วเราทราบดี ยู เอส ดอลลาร์เป็น reserve currency ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ไป currency exchange ทั่วโลก ส่วนใหญ่ก็ต้องอ้างอิงกับ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ในอนาคตอาจจะเป็นหยวน อาจจะเป็นเยน อาจจะเป็นอะไรก็ได้ แต่วันนี้มันเป็น ยู เอส ดอลลาร์ เช่นกันในเรื่องของการเทรดนะครับ สมมุติ ยู เอส ดอลลาร์แข็งแกร่งนะครับ เศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาแข็งแกร่งตลาดแรงงานดีทุกอย่างดีหมดนะครับ มีคนมีความต้องการของดอลลาร์มากขึ้นเนี่ย ส่วนใหญ่ Bitcoin ก็จะเป็นขาลงนะครับ และเช่นกันในทางตรงกันข้าม ถ้ามันมีการเท ยู เอส ดอลลาร์นะ เกิดเฟดประกาศจะทำ easing จะพิมพ์เงิน หรือมีการเท ยู เอส ดอลลาร์แบบกระหน่ำขึ้นมาเนี่ย มันก็จะทำให้ Bitcoin เป็นขาขึ้น เช่นกันกับทองคำนะครับ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ส่วนใหญ่ คือบางที Bitcoin มันจะนึกจะขึ้นก็ขึ้นนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นนะครับ ถ้าดอลลาร์แข็งแกร่ง Bitcoin เป็นขาลง ถ้าดอลลาร์อ่อน Bitcoin ก็ขึ้นนะครับ ทีนี้อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญก็คือสื่อนะครับ สื่อเกี่ยวกับคริปโตเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น Facebook Reddit X นะครับ หรือ Twitter ซี เอ็น เอ็น เอ็ม เอส เอ็น บี ซี Fox News สื่อต่างๆส่วนใหญ่ก็มาจากบริษัทที่มีฐานอยู่ในสหรัฐอเมริกาทั้งนั้นนะครับ ผมเองก็เป็นสื่อที่แปลข่าวจากสื่อสหรัฐอเมริกานะครับ ส่วนใหญ่ทั่วโลกใบนี้ก็ต้องแปลข่าวที่มาจากสหรัฐอเมริกา บริษัทที่ถือ Bitcoin มากที่สุดบนโลกใบนี้นะครับ เราทราบดี MicroStrategy Marathon Holding นะครับ Galaxy Digital Riot Tesla อะไรต่อมีอะไร Block นะครับ ส่วนใหญ่ Top ห้าเนี่ยมาจากสหรัฐอเมริกา Top สิบ ไม่สหรัฐอเมริกาก็แคนาดานะ เพราะนั้น volume มันก็อยู่กับบริษัทที่มีฐานอยู่ในสหรัฐอเมริกานะครับ ถามว่า มันแฟร์ไหมก็ไม่แฟร์นะครับ ในอนาคตเราอาจจะตามข่าวภาษาจีนก็ได้ รุ่นลูกรุ่นหลานเราอาจจะต้องตามข่าวจากแผ่นดินใหญ่ก็ได้นะครับ แต่วันนี้หน่วยงานกำกับดูแลเช่นกันนะครับ เอส อี ซี ซี เอฟ ที ซี ก็เป็น สองหน่วยงานที่ control การเทรดนะครับ ทั้งหุ้น คริปโตเคอเรนซี ทองคำหุ้นทองคำทองคำ อี ที เอฟ สินค้าโภคภัณฑ์อะไรต่อมีอะไรเนี่ยที่มีการซื้อขายหรือมีการเทรดเป็น ยู เอส ดอลลาร์มากที่สุด เขาก็ control อยู่นะครับ ก็ เราทำอะไรไม่ได้นะครับ สิ่งเดียวที่เราทำได้ทุกวันนี้ ก็คือตามกระแสให้ทันนะครับ เล่นข่าวให้เป็น long หรือ short ให้เป็นสำหรับสายฟิวเจอร์นะครับ บางทีข่าวดีข่าวไม่ดี ถ้าตีโจทย์ไม่แตก มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ แต่ถ้า ถามว่า เมื่อไหร่ ยู เอส จะหยุด control ตลาดนะผมก็ไม่มีคำตอบนะครับ ตรงนี้อาจจะ อาจจะเป็น อีกเร็วๆนี้ หรือชาตินี้เราอาจจะไม่ได้เห็นก็ได้นะครับดราม่าในเรื่องของการ de-dollarization การทิ้ง ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยมันก็มาตั้งแต่รุ่นสมัยรุ่นลุงรุ่นปู่เราแล้วนะครับ แต่ในอนาคตไม่แน่นะครับ อย่างที่เรียน จีนแผ่นดินใหญ่อาจจะเป็นประเทศที่ลูกหลานเรานั่งอ่านข่าวภาษาจีนให้ฟัง สำหรับการขับเคลื่อนตลาดคริปโตก็ได้นะครับ เพื่อนๆทางบ้านที่มีคำตอบ ต้องการจะเสริมว่าทำไมสหรัฐอเมริกาถึงเป็นตลาดเจ้า แลกเปลี่ยนมุมมองเข้ามาเห็นต่างไม่แตกแยก วันนี้ประมาณนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม